Time to slice and dice.
โคตรเท่โคตรโก้ครับน้องๆ สวัสดีครับพี่เนทนะครับก็สวัสดีน้อง เอฟ ซี ชาวดาวนาแม็กทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Free Fire อย่างเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแต่ก่อนที่พวกเราจะไปดูกิจกรรมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนั้นนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่เนทด้วยนะจ๊ะก็สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้เลยครับผมปาร์ตี้นักสะสมมันสัตว์เดย์นั่นเองนะครับผมก็จะมีทางด้านของคาตานะน้ำนะครับผมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่ครับและ จี เอ็ม แอบบอกมาแล้วว่า ห้า ครั้งแรกนะครับที่เป็นการสุ่มแบบครั้งพิเศษนะครับผมการันตีรับไปเลยนะครับผมสำหรับคาตานะนะครับผมหรือว่าน้องๆคนไหนดวงดีก็จะลองแบบหนึ่งครั้งยี่สิบเก้าเพชรก็ได้แล้วแต่พวกเราเลยนะครับผมไปต่อทางด้านของตู้ Lucky Royale นะครับผมนี่ครับนี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมที่เข้ามาใหม่ก็มาแล้วนะครับผมในตู้ Lucky Royale นะครับผมนะตู้ Evo ตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมและใน Lucky Royale ยังไม่หมดนะครับผมนี่ครับผมสำหรับตู้ Go Royale นะครับผมก็มีมาใหม่เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับผมชุดผู้คุมยามวิกาลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทลองสุ่มให้พวกเราดูแบบ soft ๆไหมสักสิบได้ไหม ไม่ได้ฮะ รอดูเลยอืม ก็ไม่ได้อะครับน้องๆเออ <laughs> พี่เนทยังไม่ได้นะยังไม่ได้สุ่มเลยเนี่ย โอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับก็สุ่มๆเซิร์ฟๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้หรือว่าเอาให้หมดเลยดีว่า เอาให้มันออกเลยไหมทุกคนเอาให้ออกถ้าเอาให้มันออกต้องกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้พี่เนทนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทจะสุ่มแบบว่าเอาให้มัน ได้ไปเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะอย่าลืมไลค์ไลค์แชร์แชร์พี่เนทเยอะๆนะครับผมไป เดี๋ยววันนี้พี่เนทจัดคาตานะให้ดูด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน ทุกคนได้เท่าไหร่วะพี่เนทอยากรู้อะตู้โกโรเยอร์ตรงนี้ทุกคนเสียแบบตั๋วไปกี่กี่ใบวะอยากรู้อะ นี่ห้าสิบสามแล้วน่ะ ลัคกี้พี่เนทห้าสิบสามแล้วนะครับหกสิบสี่แล้วด้วยเนี่ยยังไม่ได้เลยอะครับผม ดูดิ ไม่ได้ แปดสิบกว่าแล้วก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้อีกหมุนแบบหนึ่งครั้งดูดิ ไม่ได้ เอาเฮ้ย มาแล้วครับผมทุกคนครับนี่ครับได้มาแล้วนะครับผมสำหรับทางด้านของชุดผู้คุมยามวิกาลนะครับผมนี่ครับ เปิดเลยละกันแต่ยังไม่ใช้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมกิจกรรมยังไม่หมดนะครับผมสำหรับทางด้านของอ่ากิจกรรมในช่วงสงกรานต์ก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับนี่ครับทุกคนครับผมสำหรับท่าทางสวัสดีนะครับผมเป็น กิจกรรมในช่วงสงกรานต์นะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นท่าทางสวัสดีนี่เลยนะครับผมใครที่ล็อกอินในวันที่สิบเจ็ดนะครับ รับไปเลยท่าทางฟรีๆนะครับพี่เนทกดมารับเลยแล้วกันนะครับผมนี่ อ่ะได้มาแล้วนะครับผมท่าทางฟรีนะครับอย่าลืมเข้ามารับด้วยนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมและยังไม่หมดนะครับผมนี่ครับผมล็อกอินในวันที่สิบเจ็ดและวันที่สิบแปดนะครับผมรับไปเลยครับหยดน้ำเพิ่มไปวันละห้าโทเค็นนั่นเองนะครับผมก็คือวันเสาร์ห้าโทเค็นแล้วก็วันอาทิตย์ห้าโทเค็นนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมารับด้วยนะครับโทเค็นหยดน้ำสงกรานต์ตรงนี้นะครับผมเราสามารถนำมาแลกนะครับนี่ครับ นำมาแลกเป็นคริสตัลก็ได้หรือว่า skin ปง skin ปืนทอมสัน เอ็กซ์ เอ็ม แปด สกา เอ เค เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็มีนะครับผมอย่าลืมมาแลกกันด้วยละกันนะครับผมทุกคนครับ โอเคครับผมทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่เนทจะ ไปสุ่มคาตานะให้พวกเราได้ดูด้วยนะครับผมแต่ว่าพี่เนทขอเปลี่ยน ไอ ดี ก่อนละกันนะครับผมช่วงเวลาที่พี่เนทเปลี่ยน ไอ ดี นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมนะทุกคนครับมาครับทุกคนครับพี่เนทก็เปลี่ยน ไอ ดี มาแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่เนทลืมบอกไปนะครับมีอีกหนึ่งกิจกรรมเหมือนกันนะครับผมเมื่อวานเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมนี่ครับทุกคนครับก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เมื่อคืนนี้เองนะครับผมนี่ก็จะมีทางด้านชุดกล่องกระดาษนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปสุ่มก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะมีชุดเอ่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ชุดจักเข้เหรอเออชุดเสือนะครับผมยีราฟหรือเปล่าม้าลายนะครับอันนี้เป็นชุดหมีนะครับใครอยากได้ชุดอะไรก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยละกันนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้พี่เนทยังไม่ขอ จัดก่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เนทจะไปจัดคาตานะกันทุกคนไปทุกคนไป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 โอเคมาครับผมทุกคนครับพี่เนทลืมแล้วนะครับผมลืมอีกหนึ่งอย่างก็คือลืมเติมเพชรเข้าไปนะครับผมก่อนที่จะไปสุ่มเราก็ต้องมีเพชรก่อนนะครับผมทุกคนครับนะเดี๋ยวพี่เนทขอไปเติมเพชรก่อนละกันน้องๆอย่าลืมไลค์แชร์แชร์พี่เนทด้วยนะทุกคนครับโอเคครับผมทุกคนครับก็เพชรเข้ามาแล้วนะครับผม หนึ่งพัน กว่ากว่าเพชรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไม่รีรอไม่รอช้านะครับไปกันเลยครับทุกคนครับนี่ครับผมทุกคนครับนี่ปาร์ตี้นักสะสมมันศาสตร์เดย์นะครับผมพี่เนทจะมาจัดคาตานะให้พวกเราได้ดูนะครับผมแล้วก็ในนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้แบบพี่เนทจะสุ่มแบบการันตีเลยนะครับไม่อยากวัดดวงนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้พี่เนทไม่อยากวัดดวงนะครับอยากการันตีไปเลยแล้วแบบได้ไปเลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับผมพี่เนทก็ยังไม่มีคาตานะแบบถือให้มันเท่ๆเลยอะครับน้องๆขอหน่อยเลยละกันนะครับผมครั้งแรกไป อืมได้ล่มมาวะ ครั้งที่สองไป เริ่มท่าเต้นไปพลังแห่งหิน ครั้งที่สาม เป้งเข้าไป ครั้งที่สี่ เป้งครั้งที่ ห้าครับผม โอ้โห การันตีจริงๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ จี เอ็ม บอกมาแล้วนะครับว่าการันตีนะครับผมใครที่อยากจะสุ่มวัดดวงก็แล้วแต่พวกเราเลยนะครับแต่พี่เนทไม่ขอวัดดวงนะครับในคลิปนี้พี่เนทสุ่มแบบการันตีไปเลยดีกว่านะครับมันได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับก็ยอมเสียนะครับผมประมาณ อ่าเกือบเกือบหนึ่งพันเพชรนะครับผมโอเคมาครับผมทุกคนก็เดี๋ยวพี่เนทจะแบบใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมโชว์โอ้โหดูดีความสวยงามครับผมทุกคนครับคาตานะคาตานะอะไรวะคาตานะน้ำหรือเปล่าวะ เดดเดลี่ฟูดเออคาตานะ Deadly Fluid ป่ะทุกคนแสดงในล็อบบี้สวมใส่เลยละกันโอ้โห
Time to slice and dice.
โคตรเท่โคตรโก้ครับน้องๆเฮ้ยมันสวยว่ะเข้ากับกางเกงเลยอ่ะพี่ดูดูแล้วแบบว่ามันโอ้โหใส่ชุดนี้แล้วแบบโอ้โหโคตรเท่อะครับน้องๆใครที่ยังไม่ได้จัดนะครับก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยละกันนะครับเพชรเหลือทำอะไรดีวะก่อนปิดคลิปนะครับเพชรเหลือทำอะไรดีวะทุกคนไปนี่ดีกว่าทุกคนขอหน่อยละกันไหนวะสุ่มไม่หมดนะครับผมพี่เนสสุ่มสุ่มให้มันหมดเพชรเท่าไหร่สี่กล่องเปิดเลยแล้วครับไม่ได้เออโอเคโอเคครับผมทุกคนครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ให้พี่เนสเยอะๆนะจ๊ะทุกคน จ๋า
Time to slice and dice.
ไปแล้วจ้า
Hey, this shit wavy,
You ain't wanna see me, I just wanna be pain free. I told you that I love you, but that shit just don't.